ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็เดินทางนะคะมา แสดงความดีใจกับพ่อคุ้มเนาะค่ะเลขลับพ่อคุ้มนะคะหนึ่งหกตัวเดียวเนาะค่ะแต่เพิ่นก็บอกว่าให้กลับนำหนึ่งหกหกหนึ่งแล้วก็ให้เน้นล่างนะคะ เต็มๆเลยนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะ ก็จะเห็นเนาะค่ะ มื้อนี้ก็
แม่นครับ
มาหาพ่อคุ้มแสดงความดีใจแล้วก็มาถามต่อว่าแนวทางงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ เพิ่นจะให้มาเมื่อใดเนาะค่ะ
แม่นครับ
จะได้ เอฟ ซี จะได้ติดตามไว้นะคะ
หลายอยู่ครับ
อ่ะตอนนี้โทรศัพท์พ่อคุ้มเพิ่นก็รับสายแทบไม่เลยนะคะ
ครับก้อนให้สามแปดแปดสามแปดห้า
สองงวดติดแล้วเนาะค่ะ
เท่านั้น
งวดก่อนสามแปดมาล่าง
ครับ
งวดนี้หนึ่งหกพ่อคุ้มก็ว่ากลับน้ำแล้วก็ล่างเด้อ
ได้ครับ
เนาะค่ะผู้ใดได้เบิ่งคลิปจะจะเข้าใจจะเห็นนะคะ
มีที่มาอยู่ครับมีที่มาอยู่ ครับมีที่มาอยู่ ได้อยู่ดอกครับได้อยู่ได้อยู่ ครับได้อยู่ครับวัตโทขอมาเด้อ ครับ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 ว่าเป็นยังครับ อุดรครับ ครับคนเล่าวอุดรครับ ครับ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 ว่าเป็นยังงวดหน้าครับงวดหน้าครับ งวดหน้าครับได้ หมอครับเรียนว่าเป็นคนโบราณครับ คนโบราณเรียนไล่ว่าเป็นดอก ครับครับ ครับครับครับ ครับ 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 เออเออ ครับครับ ครับ ครับ
กับ
ครับ
<coughs> สายทำไมนะพ่อ
ครับ
<laughs> อ่ะงวดต่อไป เอฟ ซี ก็ต้องรอติดตามนะคะรอติดตามทางช่องนะคะ หลายๆช่องที่มาถ่ายทำ
ครับ
เนาะพ่อเนาะเพราะว่าบางเที่ยพ่ออาจสิรับสายบ่ไหว
ครับครับครับ ครับ
เนาะพ่อ
ครับ
ก็บอก เอฟ ซี ไปนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่รอ
ก็คิดว่าผู้ใดที่ที่รออยากมีความหวังก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆครับตรงนี้ครับ แต่ผมติดต่อไปจังซี่มันก็เป็นการลำบากเพราะมันหลายหลายเบอร์หลายสาย
ครับบอกเพิ่นเบิ่งทาง
จ้า
ผม
ช่องพร้อม
ให้เพิ่นเบิ่งในช่องหลายๆช่อง
ครับ ให้เบิ่งติดตามในช่องเอาครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าติดบ่ติดตามในช่องก็สิบ่ได้
ค่ะ
ครับ
บางที่ติดตามเมื่อติดต่อมาทางผมสิสายบ่ว่างผมก็ต่อว่ากันอีก
บางเที่ยเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้รับเนาะพ่อ
ครับ บางทีก็รับไปจังซี่
ค่ะ
บางทีก็เมื่อยหลายโอ้ยว่างไว้กันโทรศัพท์จังซี่ประมาณนี้แหละครับบอกมันบ่คือคนหนุ่มเนาะคนแก่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออจะเป็นเวิร์กวากไปคือคนหนุ่มหรือ
แต่สำหรับรับมีที่มาของพ่องวดที่ผ่านมา เพิ่นให้นะเพิ่นให้มา
สามแปด
สามแปด
ครับ
พ่อว่าเพิ่นเขียนยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้
ครับ
บ่ได้เสียดายแห้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> พอมางวดนี้เพิ่นเอาให้อีก
เอาให้อีกครับ ผมโทรไปถาม
ค่ะ
ครับผมโทรไปถามงวดนี้พอมันมันพอกันสามแปดนะงวดสามแปด
ค่ะ ค่ะ
งวดงวดนี้ผมเลยโทรไปถาม
ค่ะ
ไอ้เจ็ดแปดมือนี่แหละโทรไปถามเลยเขาเจ้าก็เลยเขาเลยบอกมาเอาคือว่าขำมาเล่นมาถามโต๊ะปากโต๊ะปากปิโรดสันเล่าไปว่าสัน
อืม
ผมเลยโอ้ยไม่ใช่ไปท้อสุดหรอก
ผมอยู่ฟังพุ่นบอกว่า
ครับจะฟังผลครับ
อ๋อฟังพี่น้องเฮาที่
เพิ่นก็เลยให้หนึ่งหกมาติ
ครับหนึ่งหกมาก
พ่อก็ยังย้ำอีกดีว่าลางเด้อ
อ่าเขาบอกลางได้ครับ
ล่างเท่านั้น
อ๋อ
ลางอย่างเดียวครับ
อ่ะสถิติเฮาอันให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะลุง
ลางอย่างเดียวว่าให้บน
อืม
ถ้าบนถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้นี่เนาะอีพ่อที่พ่ออันโซ่มื้อน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับนะเห็นบ่
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่พ่อ
เอา
นี่ละผู้ใดได้เบิ่งคลิปมื้อนั้นจะเห็นเนาะพ่อเนาะ
พี่น้องครับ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 นี่แหละที่แจ้งให้มา
ช่อง ค่อยๆเบิ่งเด้อทาง
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ลางอย่างเดียวครับบ่ให้บน
ครับแม่น
แต่ว่าตัวนั้นคือเฮากันไว้ซื่อๆดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับ กับผู้ฉลาดก็คือกันคือ
พ่อคุ้มก็บอกอยู่แล้วล่างอย่างเดียว
เรียนเรียนเรียนเรียกกลับนี่ละ
ค่ะ
ผู้ว่าฉลาดกับบ่กลับ ครับ
ลงสะเพาะครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เออ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะให้เอฟซีผู้ที่เขามาติดตามไม่ได้เห็น
ครับงวดที่ผ่านมา โอ้โห
ย่ามคักบอกพ่อ
ก็บ่เคยนอนกัน โอ้ยผมเกือบมาจุดธูปอยู่สองมื้อเนาะอยู่นี่
ค่ะ
เอาได้ปูไอ้เห็นดอก
ขอพรปูซอยน้ำ
ครับนี่มื้อเช้าผมก็ขึ้นมามาหดกกใหม่มื้อแลงลางมื้อก็บ่ได้มาประมาณนี้นะครับ
อืม
พ่อกระเป๋าที่ตุ่งจักหน่อยอยู่เนาะครับ
มันจังไดล่ะฮะบอกบ่ได้ครับ บอกบอกบ่ได้ดอกเรื่อง
ก็พอได้รุ่นได้ฟัง
บ่ได้
ครับพอได้รู้ได้ฟังเพราะ
ยังก็อาจสิบ่ได้หลาย
ผมแบบอยู่แบบง่ายๆอยากไปทำบุญใส่ผมก็ไป
อื ม ค่ะ
เวียกผมก็บ่ได้ยากอิหยังนอกจากว่าเจ้าของหน้าตรงนั้นตรงนั้น มีปัญหาผมก็จะนำไป
ค่ะ
ครับเกี่ยวเขาเหยียกซี่หามือก็แล้ว
บ้านนี้ สำหรับแนวทางในงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี่เด้อีพ่อเพิ่นจะให้มาบ่หรือว่าพ่อจะติดต่อเพิ่นจั่งใด
ผมคิดว่าจะติดต่อมื้อแลงเนี่ยนะ
โอ
โอ้
้
คิดว่านะ
ครับ
ในความคิดของเจ้าของ
เพราะว่า ถ้าเลขออกเพิ่นก็สิได้โลดจังซี่บ่
เออรอแต่ถามเพิ่นก่อนคุยกันก่อนจั่งสิบ่พ่อ
ครับเพราะว่าถ้าถ้าที่เคยเว้ารับปากกันว่าเลขออกปุ๊บก็คือเฮ็ดปุ๊บเลย
แล้ว
โอ้
อืม
คำนวณได้ใจเลย
อ
นะ
ว่าเพิ่นืคักปานนั้น
ม
บ่ได้
เพิ่นก็
เพิ่นครับ
ขีดเขียนอิหยัง
เม็ดเดียวครับครับบอล
ให้มาเทื่อละโตเนาะ
มาทีละตัวครับ
คิดในใจได้เลย
อ่า ถือว่าสร้างฐานะเจ้าของอยู่ฝั่งลาวนี่ เป็นอันมิมิอยากไม่กินแล้ว
มีอันจะกิน
ครับ นี่แหละ ยอดเลขสูตรเดียวหางเดียว เลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวพ่อ
ครับ
ครับพี่น้องพิมพ์รอ
ผมก็เคยได้ยินนี่แหละ บัดหูจักกันหูจักคนหมู่เดียวกันบัดนี้
พิมพ์รอ
ค่ะ
เอาเป็นเอาว่า
พ่อ
ฮะ
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันครับหมู่เดียวกัน
บ่พ่อกันตั้งโดนตีมันบ่พ่อกันมาให้โซกกันตีพ่อ
โอ้ย ให้ว่าแกยี่สิบปีก็ว่าได้ บ่พอกับจักเทื่อ
ค่ะ
ผมก็ไปบ้านก็เจ้าก็บ่ถามว่าผู้นั้นยังบ่ผู้นี้ยังบ่บ่ได้ถาม
ครับ
เพราะว่ามันโดนตี
มันโดนครับว่าพวกนี้ก็เจ้าก็ก็หยาดหน่อยแน่จังซี้ แตกกันไปซาตะโมไปทั่วทิศทั่วแดน
จนลืมหลังเนาะ
จะลืมหลังเลยไปพ่อมือก็คนก็ บ่คิดว่าแกสิพ่อกับแกในงานศพ
ครับ
บังเอิญไปพ่อกัน
บังเอิญพ่อกันเขาผมขึ้นไปทอดผ้า ลงมาก็แจกกับยางลันรวดเอ้าว่ามันตายแล้วว่าซั่นเนี่ยเขาว่าตายแต่ไปยังได้มาจากไหนซั่น เออ
เอา
ลูกหลายคนอยู่นี่ไปอยู่เล่าแต่ยังมาหาแบบเมียเล่าตัวนี้
ไปอยู่ต่างประเทศ
คือว่าเป็นบุญของ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ที่มาพอ
ครับครับครับถือว่าก็เอฟซีนี่เขาเขามาจาก มางวดก่อนถึงมางวดนี้
มางวันนี้ล่ะค่ะสามแปดมาได้มา มีแต่พวกเบิกทรัพย์กับโอปอมา
นั่นปอปอว่าเขามาสั่งงวดนี่
สิมา
เอามามาน้ำกันได้พ่อมื้อนั้น
เมื่อนั้นมาน้ำกันนะครับ
อ๋อ ยังว่าเรียบร้อยอยู่ กำ <coughs> ลังถ่ายทำอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งแน่ อืม น้อยโกงบ่ได้ อยู่ในหูก็ดึงขาออกมาโลดโกงเฮ็ดหยังว่าสิได้
ตัวที่ถือที่
เออ เออเออเออว่าเป็นหยังบ้านนี้ก็เจ้าเป็นปีผมก็ได้ดีหละเงิน อืม พอรุ่นขี่รถมาซื้อพี่รอด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เอาแค่นั้นนะ
จ้าอยุดไล่สดอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับไล่สดอยู่
เบิ่งในไล่สดก่อนเด้
ค
อจ้า
รับครับครับครับ
ให้ เอฟ ซี เบิ่งในไลฟ์สดอย่าเพิ่มโทษใจเย็นๆนะคะ แต่ว่ากับมีผู้โชคดีหลายโทรมาหาพ่อเนาะ
โอ้หลายหลายครับหลายยอมรับว่าหลายอยู่บางคนก็ บ่ถือเพราะว่าบ่กลับเลข
ทั้งๆที่เฮากลับให้อยู่เนาะ
ครับครับ
พ่อก็บอกกลับได้เลขตัวเดียวเนาะ
เออ
อันศูนย์ศูนย์หกกับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป จะเข้าใจว่าเฮาอธิบายชัดพ่อก็อธิบายชัดว่าให้กัน
แม่น แมน
แต่เพิ่นให้มาคือหนึ่งหก
แมน
หกหนึ่งให้กลับน้ำล่างอย่างเดียวเม็ดเดียว
ล่าง
แต่ว่าก็อยู่ที่ดวงคือฟ้านี่พ่อ
แม่น
พ่อไก่กันไว้หกกับเก้าอีกแม่น
แมนแมนมันหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อันนั้นตัวกัน
แม่น
หนึ่งกับศูนย์ตัวเดียว
ตัวเน้นตัวนักอยู่เนาะพ่อ
มีครับ
ครับ
มีอยู่
อืม
กับตัวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ
ครับ ตัวกลับซุ่มกลับหรือเป็นตัวร่องไปสินะประมาณนี้นะถ้าจะว่ากลับกับเรื่องของดวง
ดวงคนมันคือว่าล่ะบ่คือกันเนาะพ่อ
ครับก็คือกัน ผมก็เคยเจอหลายเทื่ออยู่ เคยเจอแบบที่ว่าเขาเจ้าเขียนใส่สามใส่กระเป๋าให้สามตัวนี่บ่คิดบ่ซื้อโอ้ย
ดวง
ตัว
พอว่ากัน
เมื่อรุ่นไม่ค่อยได้ไหมตะกี้เนาะตะกี้
ค่ะ
โอ้บ่ดูดเหมือนไม่คือไม่
อ่าเอาไหมเอาไหมงวดวันที่สิบหกนี่ เอฟ ซี ต้องรอติดตามพ่อคุ้ม
บาดนี้บาดนี้สิได้มาพ่อพบพ่อวันที่เท่าไหรครับบัดนี้
ครับ เอาว่าเห็นจักเบอร์เนี่ย
ครับกับเบอร์ที่ผมโทรหานะครับ
เอาไว้ จ้ะเดี๋ยวค่อยเขียนไว้
อืม
ครับ
ยังเขียน
อืมโอ
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้
ไว้
เค
ให้พ่อทำเพิ่นได้มาแล้วพ่อก็สิว่าได้มาแล้วเด้อสิเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะเขาก็จะได้ผ่านกัน
พี่น้องเอาพิมพ์รอไว้นะครับ
ครับครับ
พิมพ์รอไว้
สำหรับเบอร์โทรพ่อพ่อก็ยังสะดวกให้ เอฟ ซี
ได้
โทรมาได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โทรมาได้คือเขาบ่เปลี่ยนเบอร์แล้วก็บ่ปิดสาย
โชว์อีกได้บ่ค่ะพ่อ
จ้า
ฮะ
โชว์เบอร์โทรได้อีกบ่
ได้อยู่ครับนี่เบอร์โทร
ค่ะ
เนาะ
ให้ เอฟ ซี เพื่อผู้มีโชคมีหมาน้ำพ่ออยากร่วมทำบุญน้ำพ่อ
พี่น้องแคปหน้าจอตรงนั้นเด้อนะครับนำเบอร์โทรของพ่อ
ครับครับ
พ่อก็เป็นคนมาวัดมาว่าตลอด
ครับครับครับ
วัดนั่นวัดนี้
อ่ะ
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งห้า
เอาอีกรอบนะคะพ่อ
ศูนย์แปดเก้าเก้าสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งห้า
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยครับ
ค่ะเป็นเบอร์โทรของพ่อคุ้มนะคะ
ครับเป็นเบอร์โทรของผมเองบุญคุ้มครับ
ส่วนแนวทางพิมพ์รอไว้เด้อค่ะเอฟ
คร
ซี พิมพ์
ับ
ค่ะพ่อเอาลงเลยค่ะ
รอนะคะ
ทางช่องมาตามเหมือนเดิมนะครับ
ครับถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจคุณพ่อก็ตามนั่นแหละครับหมายเลขโทรโทรมาได้ตลอดเวลาเด้อครับ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ค่าน้ำชากาแฟเนาะ
ครับ
ไปปังพ้องไปน้ำแน่มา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 เด้อจ้า
ครับ ค่าน้ำชากาแฟก็มาได้เลย
ผม
ตามนั่นแหละครับ เบอร์นั่น
ตามที่ผมจื้อข้อเมาได้นี่เนาะจื้อข้อเมาได้นี่ผมจะบ่ได้เรียกร้องในการที่ว่า
ค่ะ
ครับ
เมื่อถึกแล้วได้โอนมาให้ใช้ในเด้อนี่ความนี้
บ่
บ่ค่ะ
ผมจะบ่
พ่อพ่อขุมไม่เคยเว้าครับ
บ่เว้าบ่จักเทื่อเลย
พ่อบ่เคยว่า
บ่เคยเว้าจักเทื่อ
มันเป็นอันนี้ของเพิ่นแล้วแต่เพิ่นเนาะพ่อเนาะ
อ่าครับครับแล้วแต่สายบุญจะมองเห็นความสำคัญในการคนที่เป็นสะพานบุญให้
ค่ะ
กับการอยากทำบุญร่วม
บ่ได้เรียกร้อง
ในภพนี้และภพหน้าบ่เรียกร้องผู้ใด
ค่ะ
บ่เรียกร้องแล้วแต่
แม่นพ่อ
แบบจะมีน้ำใจเนาะพ่อเนาะ
แต่คันพ่อได้เลขมาพ่อก็ให้คือเก่า
ครับ คือเก่า
บ่แพงบ่หวงไว้
บ่แพงบ่หวงบ่ตัวบ่ให้
ค่ะ ถือก็ถือน้ำกันคันมีโชคบอกไปแล้วเจ้าสิซื้อบ่ซื้อก็เรื่องของเจ้า
บ่บังไว้ ถือก็ถือครับ นี่แหละ นิสัยผมจะเป็นจังซี่
อืม
บ่คือผู้อื่น
เบ้าตรงพร้อมแล้ว
ค่ะ
ครับบ่คือ
พ่อ
อีพ่อ
ผู้อื่น
อีพ่อเราเป็นคนตรงๆนำ
เห็นบางบางเจ้านี่ ผมเคยแบบกบแต่ปล่อยหวยนี่ว่าบ้านนี้นะบ้านจะได้ขี่รถป้ายแดง ผมบ่คิดจังซั่นเลยครับ
ค่ะ
มันเกินคาดแล้วอันนั้นถ้าเทียบบ่ได้มันก็บ่ดี
แม่นอยู่ค่ะซัวเพิ่นสิถือกเนาะหาลังคน
โทรมาอีกแล้ว
ฮัลโหล
สายใหม่แล้วค่ะ เอฟ ซี
ก็รับจุดทุกทีนั่นแหละว่าแต่โทรเข้ามาเออ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะนี่เนาะค่ะสถิติงวดที่ผ่านมา
เออเป็นยังไงล่ะได้ไหมล่ะเออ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  นั่นแหละ นั่นแหละ อยู่ปากใต้ที่นี่อยู่ปากใต้ที่ โอ้อยู่โคราชกันเองเฮา
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอนะคะมื้อแลงพ่อคุ้มเพิ่นว่าเพิ่นจะโทรเนาะค่ะเพิ่นจะโทร ไปนะคะ หาหมู่เพิ่นเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นให้เลขลับมานะคะก็ต้องรอติดตามพ่อคุ้มเพิ่นว่าได้มาแล้วบ่มีปิดบ่มีบังนะคะบ่แพงเนาะค่ะว่าแต่เพิ่นให้มาพอเราก็สิให้นะคะ ผู้ใดบ่ โทรมาบ่ติดก็ให้รอติดตามทางช่องนะคะ เพราะว่าแอดก็จะมาติดตามนะคะ แนวทางของพ่อคุ้มเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาสามแปดเพิ่นให้มานะคะ ของเพิ่นเนี่ยจะเป็นล่างเนาะค่ะเฮากับกันบนไว้หน่อยนึงเพราะว่าเลขเพิ่นให้มาแค่เม็ดเดียวเนาะค่ะงวดนี้นะคะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะ เป็นเลขลับเนาะค่ะ ส่วนสองห้าสามคันมี เอฟ ซี ที่ทักมาว่าเอาแล้วคือเห็นสองห้าสามอันนั้นเป็นเลขที่เพิ่นทำพิธีนะคะกะล่ามะพร้าวตาเดียวเนาะค่ะพอแล้วก็เว้าอยู่ว่า แล้วก็เน้นหาสามเนาะค่ะแล้วว่ามันสิขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้นเนาะค่ะ แต่ว่าเลขทำพิธีน่ะหลุดไป ส่วนเลขมีที่มาเพิ่นให้มาแค่เม็ดเดียวเนาะค่ะ งวดสามแปดก็ให้มาสามแปดงวด นี่เนาะค่ะสดๆร้อนๆนี่เพิ่นก็ให้มาหนึ่งหกนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งก็บอกให้กลับนำแล้วก็เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งในคลิปก็มีหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะอ่ะแอดก็ขอแสดงความดีใจนำ เอฟ ซี ที่ได้โชคกับพ่อคุ้มนะคะ ได้รับชมคลิปแล้วก็ได้โชคนำเนาะค่ะส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังบ่ทันได้โชคก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆ พอละว่าให้ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะ มีบุญสัมพันธ์ต่อกันกะจะมีโชคนำกันว่าสั่นพอละว่านะคะอ่ะยังไงก็พิมพ์รอไว้นะคะสำหรับแนวทางเลขลับของพ่อคุ้มเนาะค่ะ คุณพ่อขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับผมไหนครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอติดตามไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวจังไดก็มาหาคือเก่าหั่นแหละ
ครับครับครับ ต้นนั้นผมปิดอาสมผมกัน
ครับ
<laughs>
ท่านท่านเพิ่นโทร
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ